แม่ดาราสาวชื่อดังออกมายอมรับลูกสาวสั่งซื้อไซยาไนด์จริงสาเหตุเพราะแบบนี้ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าดาราสาวชื่อดังที่ได้สั่งซื้อไซยาไนด์ล็อตเดียวกับแอม ล่าสุดจากข้อมูลตำรวจพบว่าดาราสาวรายหนึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการภาพยนตร์ทำเงินได้มากกว่าหนึ่งร้อย ล้านบาทสั่งสารไซยาไนด์จากโรงงานดังกล่าวขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลว่า ดาราสาวคนดังกล่าวมีการสั่งซื้อไซยาไนด์ไปเพื่ออะไร ล่าสุดแม่นางเอกสาวไอซ์ปรีชยาเปิดใจสื่อดังยอมรับ ลูกสาวได้มีการสั่งซื้อยาไซยาไนด์ล็อตเดียวกับแอมจริงส่วนสาเหตุที่ซื้อนั้นเป็นเพราะแบบนี้ โดยทางแม่บังออนพงธนานิกรแม่ของดาราสาวไอซ์ปรีชยาพงธนานิกรเผยกับว่า ยอมรับว่าเป็นทางไอซ์ปรีชยาที่สั่งซื้อไซยาไนด์มาจริงโดยซื้อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนได้รับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่มาผ่าน สาเหตุที่ซื้อไซยาไนด์มานั้นเพื่อใช้ไล่สัตว์เลื้อยคลานต่างๆเนื่องจากที่บ้านมีปัญหาของ สัตว์เลื้อยคลานทั้งงูตัวเงินตัวทองเข้ามาในบ้าน